สายหาปูสามปราสาทพี่น้อง ค่ะมีหลายอาจารย์ที่เข้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาทักทาย FC แน่อาจารย์แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้อง FC เนาะ
ค่ะ อาจารย์แหล่กับเขาคือกันเด้พี่น้อง
หลายคู่หลายคนเคยเดี๋ยวบางคลิปบ่พี่น้องผู้ใดว่าซื้อตัวนี้บ่ได้เงิน
เมื่อแม่นอีหลีอาจารย์แหล่คือมั่นใจแท้ได้มาแต่ไสน้อเลขนี่
เลขพุ่มเลขอยู่บ้านนี่แหละครับงวดที่สอง
เพิ่นสิให้อาจารย์แหล่จักงวดค่ะ
10 งวดครับ
10 งวดโอ้ยดีใจนำอาจารย์แหล่เด้อค่ะ
แมน นี่งวดที่สอง
ค่ะดีใจนำค่ะ
เอาครับพามิโชคผู้หมานตลอดแล้วโทษถามคาเบิง
จ้าโอ้
อันเลขว่าตัวใดหลวงพ่อฟังวิทยุบอกวิทยุไหม
<laughs> หลวงพ่อมันออกกัน ข้างบนออก530แม่นบ่ล่ะ530ได้เนาะ530
เออ
ข้างล่างมันออกไอ้62หลวงพ่อ
ฮะ
62
เออ มีคนถือว่าละฮ้อนน่ะ
จังว่านี่ล่ะหลวงพ่อมื้อสุดท้ายเขาเจ้าไปซื้อ516หลายนี่
อืม ตอนยังว่ามันก็ส
แต่ว่า 30น่ะสิมีผู้ซื้อบ่หลวงพ่อว่าอัน20มันอันก็ซื้อ30ตัวหลวงพ่อว่ามื้อเช้าเนี่ย
อ่า
สิมีผู้ซื้อบ่ว่าเลขตัวเก่าหั่นนะ
อืม ว่าหัวที่ได้ โอ้ผมไม่ฟันบอกกัน
เออผู้
แต่เป็นต้องรถตัวนึงเนาะ
ค่ะผู้มองเก่านั่นบอกถืออยู่ได้ปู่ก็ว่าหั่น มัน602เนาะ ก็ตัดเลนกับเขาอยู่6062จังซี่แม่ปู่
เออ
ผู้ตัดก็ได้อยู่นั่นแล้ว
เออ นะผมเข้าน่ะ062อันมาเนี่ย
ค่ะ
หลักศูนย์เนี่ยมันมาเขาตีเพราะมันเปลี่ยนไปแล้วนะนั่นเอง
เออมันเปลี่ยนไปหน่อยนึงเนาะอันภูมิวัดใหม่นี่เนาะ คันว่า526ก็ยังสิได้อัน6226แน่เนาะมันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะเพิ่นให้516เลยเนาะปู่ ภูมิใหม่นี่
เอาหนึ่งเป็นไห้5 6 1 6นะ
ค่ะภูมิเก่าสิแม่นกว่า602มันยังเข้า62อยู่ค่ะปู่
นั่นเนี่ยเป็นหยังมันขอวัดเป็นบ่ได้แหม
<laughs> มันดังสุดมันเข้าวัดเพิ่นบ่ได้ ภูมิใหม่ก็แม่นอยู่แต่ว่าอั่นขอเพิ่นใหม่เนาะปู่อันมันขึ้นแต้มหนึ่ง
เนี่ยเพิ่นก็บอกอยู่เป็นตั้งตั้งได้ตั้งนึง
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าสิบ่ซื้อ6 1ซื้อ62มาว่า
ค่ะ หลวงปู่อันฟันมา20เขาเจ้าไปเน้น20หลาย
เออ
มันอั้นพุ่นตัว
แต่นั่นแล้วเพราะว่าอันไหนเรามันอันล็อกจะเซ็ตเด้
ค่ะ โอ้ค่ะ บาดนี้ โอ้ยอัน ลูกก็บ่ค่อยมัก62หลวงพ่อไปมัก2002ก็ ลูกก็ได้แต่ทุนนั่นน่ะถึงมาฝันย้ำก็บ่มักอีกแหมฝันว่าเขาขี่รถอ้อมโตทะเบียน26
ไอ้นังได้จากบาท
ยังบ่ซื้ออยู่ ฮะ
อันได้พอได้ ที่ของขึ้นมาเนี่ย
ได้แต่ทุน
เออ
ได้แต่ทุนหลวงพ่ออันบ่มัก62ขนาดว่าฝันย้ำอีกเด้น่ะยังบ่มักอยู่
นั่นแหละย้อนบ่มัก
ยังบ่มักอันนั้นอยู่แต่ว่าหันไปขออยู่ในถ้ำงูนั่นน่ะหลวงพ่อว่าให้ถือเลขเด้อแต่ถืออยู่แต่อันลูกบนไว้3ตัวแหม มันถือ2ตัวแหมหลวงพ่อสิไปแก้อยู่บ่
อันกินต้นมาจังไดล่ะ
ถือ
เชื่อมแบตเตอรี่แบตเดียวก็พอแล้ว ราคา400เนี่ย
โอ้
แก้ว่าแก้บ่สองเนาะ
ค่ะภูมิอยู่ตะเคียนนั่นคักอยู่602
เออ
ถ้าเฮามาเปลี่ยน216มื้อสุดท้ายเลย
เออกันรู้จัก
ผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็มีหลวงพ่องวดนี้ หลวงพ่อขอเพิ่นใหม่ภูมิใหม่เฮานี่ก็แม่นอยู่มันขึ้นแต้มหนึ่ง
ฟัง ขอเพิ่นมาดังพ่อหลวงพ่อมาอยู่มาเองกับอยู่ค่อยไปเดิมคือจังอยู่ตะเคียนนั่นน่ะ
จ้า
อยู่ตะเคียนหลวงแล้วหลวงพ่อบ่รู้จักที่ไปที่มาของเลข
จ้า
แต่บ้านนี้จากที่ไปที่มาของเลขบ้านนี้เอาจากที่เล่มที่ไปที่มาของเพิ่นแล้ว
อืม จ้า
มันก็ นะมันก็จะถือ
อืม
นะตะเคียนไปอยู่หันน่ะตะเคียนหลวงพ่อบ่รู้จักเด้
ค่ะเสียงบ่ค่อยหูยินเนาะหลวงพ่อ เสียงโทรศัพท์หลวงพ่ออันมันอยู่เทิงเขาพี่น้อง ได้บ่ซับเดี๋ยวก่อนสรุปเลขเดี๋ยวโทรถามอันน้องสาวกทมอีกก่อน <laughs> เพิ่นจักบาทก่อนพี่น้องเพิ่นคือได้คักแท้น้องสาวกทม เจ้น้องโอ้ยเลขลับคือคิวแท้ 26แม่
ค่ะ ค่ะเป็นเลขลับนะคะ
เอ้า จ้า ถือกหลายบ่งวดนี้เลขลับคือแม่นแท้26มันออก62แม่เจ้น้องมันออกตัวกลับแม่
จับเอาได้หลายอยู่จ้ะ
โอ้ดีใจน้ำเด้อค่ะน้องสาวกทม อันนี้เป็นเลขลับหมู่ทรงไห้เห็นบ่ค่ะ
ค่ะเป็นเลขลับหมู่ตรงไหนจ้ะ
ป้าดคือแม่นแท้วิ่งเก้าก็วิ่งหกเวียนเขาวิ่งหกเนาะแล้วก็เขาตัวนี้เนาะ26
26กลับเอาเป็น 62นะจ๊ะ
เออ โอ้ เข้าอีหลีงวดนี้ตามอีกแน่เด้อเลขลับ7งวดหลุดงวดเดียวป้าโตน้องสาวกทม
เจ็ดงวดลุกงวดงวดหนึงแล้วก็มาเข้างวดนี้อีกงวดหนึงจ้ะ
โอ้ ดีใจดีใจน้ำเด้อค่ะลำลำรวยๆค่ะ งวดหน้าขออันตามอีกแน่เด้อเจ๊น้องดีใจน้ำเด้อค่ะ ค่ะขอบคุณได้หลายๆค่ะ ค่ะ หลายอาจารย์ที่โทรไปบ่ค่อยติดเนาะพี่น้อง ค่ะ โอ้ยผู้ว่าถือก็มีงวดหน้าสู้ๆพี่น้อง ค่ะเบิกทราบว่าซั่วสิถือกะรอดร่มรอดตายรอบนี้ก็ได้บ่หลายได้บ่หลายแต่ว่าก็ถืออยู่ เพราะว่าบ่มักนะบ่มักแต่ว่าฝันเกี่ยวก็เลยซื้อไว้ซื่อๆก็ดึงลอตเตอรี่นะส่วนหลายสิดึง26ไปเยอะค่ะ มันออกตัวกลับ62อันนี้อาจารย์แรกเนาะค่ะ สรุปเลขเอา สรุปเลขเลขลับน้องสาวกทมนะคะ วิ่ง9กับ6เขาวิ่ง6นะคะ เพิ่นเน้น907แต่ว่ามันมาเข้า2662นะคะ เป็นเลขลับเลขซองนะคะ ซองประมูล แพงเติบอยู่ค่ะซองนี่ค่ะ เพิ่นกะมาแบ่งปันให้ FC ถ้า FC มีโชคมีลาภอยากทำบุญนำน้องพารวยก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นกะเอาใส่ซองไปให้เขาย่ามเพิ่นถือค่ะ เป็นเลขลับเลขซอง FC กะตามหลายอยู่7งวดหลุดงวดเดียว อันนี้กะเด็ดจากทางช่องนะคะ ปู่สามป่าช้านะคะหมือเศร้าสรุปโค้งสุดท้ายนะคะหมือเศร้านี่แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทั้ง62แล้วก็30เนาะพี่น้องค่ะ และหลายผู้หลายคนอาจจะบ่ชอบ30เพราะมันเคยออกแล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะซื้อไว้นิดหน่อยนะคะ โค้งสุดท้าย เขาจังๆเลยพี่น้อง มีโชคมีลาภกะ ปู่เพิ่นกะกำลังสร้างวัดเนาะค่ะ FC จะถวายโซลาร์เซลล์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นอยากได้แผงโซลาร์เซลล์เพิ่นโซลาร์เซลล์เพิ่นบ่มี เพิ่นอยู่เทิงเขาไฟใส่บ่มีเนาะค่ะ